คำก้องตัวนี้ ก้อง มาเพ่มาเพ่มาเพ่ เป็นจังได เป็นจังไดคือสุยปุดสุยปัดแท้งวดนี้
โอเค
ฮะ
คนหูหลายตัว
เอาจอดจอดก่อนจอดก่อน
คนหู
ถามแน่คำก้องเป็นจะได้ให้16คือมาออก51 15
ผมโมโหไกลๆครับ
โอ้ยพี่น้องเพิ่นก็ให้นำได้นี่
นั่ง
นำหา
นั่งมาอีก
นำหาตัวเฮ็ดจังไดตามคำก้อนให้แน่เด็กมีเส้นเด็กพิเศษ ก็ให้งวดนั้นให้เท่าไหร่ก็ให้10ให้44ติ
สี่
ออกตัวใดออก44
สี่
งวดนี้ให้16ออก15 51โอ้ย พี่น้องเห็นดารามาพอดี นี่ ก้องนั่งเพ่ นั่งฟังทับเพ่ ให้ พี่ถามแน่ เป็นจังได คือ
เก่งเอา
ฮะ
ตอนว่าสิหน่วยแรกเงียบกริบเลย
แบบใดงวดแรกเงียบปิด
งวด แรก โอ้เงียบกริบเลย
งวดวังไห้วังนึงนี่
ครับ
บ่เป็นหยังดอกให้16ออก15 51นี่ก็ถือว่าใกล้เคียงเด้อครับผมนะครับ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงงวด
เพิ่นบ่ฮู้สิเอง
ฮะ
เพิ่นเขาบ่ฮู้สิ
งวดก็ย้ำมาหาใกล้ๆพี่ได้เป็นหยังเสียงบ่ค่อยได้ยินนี่แหม่ อาจารย์ก่อนโอ้ย
ผม
ต่างเขาต่างหน้าเด้อพี่น้อง
ผมโมโห ผมโมโหสิเอง
สีหยังก็
เขาโนสิโมโหสิสิ่งที่ลง
โอ้บ่ฮู้ซื้อขึ้นซื้อลง
ครับ
คันซื้อลงนี่ก็จะได้5115
ครับ
แต่พี่น้องเพิ่นให้ตามอยู่เด้งวดก่อนนี่ก็ให้44งวดนี้ให้16
เดี๋ยว
ก็คันผู้ใดมันซื้อ ก็ขึ้นลงก็น่าสิมีโชคกันเอ้า
ครับ
แล้วของงวดวันที่16สิได้ตัวใดก้อง ให้ได้ละไป
นอนได้เลยนอนนี่
หืม
นอนได้เลย
บ่ทันได้
ครับ
ได้มื้อใดนี่ให้พี่น้องเพิ่นพิมพ์รอไว้บ่
บ่
บ่จังได๋พี่น้องเพิ่นก็คาใจอยู่ก่อนอย่าถิ่มพี่น้องแบบนี้ ตูปากนะ เป็นจังไดบอกพี่บอกน้องแน่ว่างวดวันที่16นี่พิมพ์รอไว้เดี๋ยวให้ก่อนหามาก่อน เดี๋ยวสิมาตามให้อีกทีนึง โอเคบ่
ครับ
เห็นบ่พี่น้องมึงอยู่ในโทรศัพท์นี่ นี่นะครับพี่น้อง FC เด้อนะครับก็คือครับก่อนงวดก่อนเพิ่นให้44
สี่สี่เอา
แล้วก็งวดวันหนึงนี่เพิ่นให้16นะครับก็มาออก15 51
ครับ
ก็บ่เป็นหยังครับผมก็ผู้ใดมันซื้อขึ้นซื้อลงได้ก็น่าสิมีโชคกันอาจารย์ก่อนเพิ่นก็เครียดอยู่ดอกครับเนาะอาจารย์
ครับ
แต่ก็ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาเด้อนะครับคำก้อนเด็กพิเศษนะครับงวดนี้สิเป็นตัวใดแบบใดนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ผมเดี๋ยว มื้อใดสิได้ เดี๋ยวสิให้ตามบ่คือจังใด เดี๋ยวน้าบ่าวมาตามเด้อ
ครับ
อย่าลืมอย่าถิ่มเด้อ ฝันให้ดี
ครับ
บอกพี่บอกน้องแน่ เป็นกำลังใจแน่ แล้วจูบปากทีนึงเนาะ คำก้อน มึงเขินเนี่ยนะครับก้อน กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องนะครับ ย้ำว่าเป็นแนวทางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สำหรับอาจารย์ก้อนเฮาเด้อ พี่น้องเฮาสุผู้สุคนนะครับ ย้ำว่าเป็นแนวทางนะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 นี้นะครับ พิมพ์รอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราตามให้อาจารย์ก้อนคนพิเศษนะครับ จะได้ก็ลองเป็นแนวทางเด้อครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 การกดติดตาม สวัสดีครับ